ครับ FC คลิปนี้เราจะพูดถึง อาหารเสริมพืชทางใบ นะครับของเราจะไม่มีปุ๋ยทางใบนะครับ ไม่ได้มีอะไรหลายตัวทางใบเราจะมี2ตัวคือเป็นอาหารเสริมตัวหนึ่งแล้วก็เป็นตัวเสริมแก่งตัวหนึ่งนะครับตัวอาหารเสริมเขาเนี่ยชื่อ RI9 RI9 หรือหลายคนเรียก RI9 นะครับอาหารเสริมพืช กับตัวที่2ชื่อ Turbo Plant Turbo Plant ก็อยู่ในตัวเสริมเหมือนกันแต่เขาจะทำงานคนละหน้าที่นะครับตัวที่3ที่ใช้กับใบก็คือผึ้งเทอร์โบ ผึ้งเทอร์โบ นะครับตัวที่4จะเป็นแคลเซียมโบรอน นะครับตัวที่4แคลเซียมโบรอน ตัวที่5จะเป็นตัวฉีดขยายลูก นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าทั้ง5ตัวเอามาใช้พร้อมกันหมดไม่ใช่นะครับแค่มีประมาณ5ตัวคร่าวๆประมาณนี้นะ IC อ่ะ ทีเนี้ยถ้าช่วงใบทำใบ1ใบ2หรือตั้งแต่ฟื้นฟูต้นเนี่ยทำใบ1ใบ2ใบ3ใบสุดท้ายเนี่ย ทางใบของซานโฮโมเดลใช้อะไรบ้าง นะครับ อันดับแรกเลยใช้3ตัวหลักก็คือ RI9 บวกเทอร์โบแพนบวกผึ้งเทอร์โบนะครับอัตราการใช้งานก็คือ RI9 1 ลิตรเทอร์โบแพน1ลิตรผึ้งเทอร์โบ1ซองผสมน้ำ1,000 ลิตรนะครับ ฉีดทุก7วัน10วันหรือ15วันแล้วแต่แปลงแล้วแต่นะครับบางคนแปลงใหญ่แปลงเล็กไม่เหมือนกันอย่างแปลงใหญ่ๆเนี่ยกว่าเขาจะฉีดมาชนรอบเนี่ยประมาณ20วัน อันนั้นก็ต้องเก่งด้วยเพราะว่าต้องคุมเพี้ยให้อยู่อาหารเติมช้าได้แต่ต้องเอาเพี้ยให้อยู่แค่นั้นเองนะครับฉะนั้นทำใบเราเนี่ยจะมี3ตัวนะครับ i9 Turbo Plant ผึ้งเทอร์โบใส่ไปแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่เราเห็นนี่ชุดใบที่ออกมาจะค่อนข้างสมบูรณ์ นะครับใบออกมาสมบูรณ์มาก นะ ฉีดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนใบสุดท้าย นะครับ3ตัวแค่นี้นะ บวกแมลง หรือบวกยาลาแล้วแต่สภาพแปลง ฉีดแบบนี้ไปเรื่อยจนใบสุดท้ายนะครับ ยกตัวอย่าง วันนี้ สมมุติว่าเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาใบสุดท้ายออกเดือนหรือสิงหาแล้ว ออกมาแบบนี้เลยใบสุดท้าย อาจจะกลางกว่านี้หน่อยนึง FC เนี่ย ออกแบบนี้เลย ก็คือใบที่2นะครับ เราดูจังหวะว่าใบตรงนี้เริ่มจะกลาง นะครับจะกลางเป็นฝักดาบเยอะๆก่อนอันนี้ยังไม่ได้เป็นฝักดาบเป็นหางปลาทูอยู่ให้เป็นฝักดาบเยอะๆให้เราใช้ RI9 1 ลิตรเทอร์โบแพน1ลิตรผึ้งเทอร์โบ2ซอง เปลี่ยนแล้วนะผึ้งเทอร์โบ2ซองหมายความว่าอะไรเราจะเร่งการสะสมอาหารให้เร็วขึ้นก็คือเติมกลุ่มผึ้งเทอร์โบเข้าไปใบจะเขียวเร็วมากเขียวและดำ แบบนี้แหละ2ซองนะครับ แล้วทำสารเลย นะทำสารเลยก็คือการทำสารก็คือบางคนจะรอให้เพสลาด 70-80% ของทั้งสวนก่อนให้เพสลาดออกมากลางๆใบเขียวอ่อนตองเหลืองใบตองนี้แล้วก็ทำสารนะครับหรือช่วงจะทำสารเราจะต้องฉีดอาหารอยู่แล้วก็ ใส่ตัวสารได้ นะครับแล้วแต่ว่าสวนไหนใช้ทำสารตัวไหนนะครับก็ทำได้เลย ใช้แค่นี้เอง นะครับหลังจากทำสารเสร็จแล้วนะครับ ตัวฉีดทางใบเรายังฉีดอยู่ไหมฉีดแต่ห่างแล้วนะครับแต่ห่าง นะครับเราจะย้ายการฉีดทางใบเนี่ยไปฉีดในทรงพุ่มฉีดที่ท้องกิ่ง แทน นะ FC เดี๋ยวช่วงทำดอก เราทำคลิปให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันแบบกระชับกระชับนะตอนนี้เอาในเรื่องของการฟื้นต้นบำรุงใบก่อนว่าเอ๊ะทำยังไง นะครับของซันโฮโมเดลเนี่ยที่เราจะทำตามแล้วให้มันได้ผลผลิตเป๊ะๆเหมือน เพื่อนๆที่เขาทำออกมาปีที่แล้วแล้วได้ผลผลิตดีมากนะครับก็ให้ดูคลิปนี้กันนะครับ FC นะแล้วเดี๋ยวมาติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ FC
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ